สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ กับคำถามที่ว่าทำ IF กินโบต้าพียังไงนะคะ ถึงจะเห็นผลสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่ว่าทำ IF อยู่ทานโบต้าพียังไงให้เห็นผลนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปตอบว่าทำ IF นะคะ ควรที่จะทานโบต้าพียังไงเนี่ยแอนขอทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันก็คือว่าการทำ IF หรือ Intermittent Fasting เนี่ยมันก็คือการที่เรางดอาหารอย่างน้อย1มื้อจากปกติเพื่อที่ว่าให้ร่างกายของเรานะคะ ไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยให้น้อยที่สุด มันก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราอะค่ะทำงานได้ดีขึ้น และเป็นการในช่วงที่เราอดอาหารเยอะขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราค่ะ ไปดึงไขมันที่เราสะสมอยู่เนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานนั่นเอง แต่ว่าหลักการของมันคือในเวลาที่เราทานอยู่ในการกินอาหารของการทำ IF เนี่ยเขาก็ยังต้องเน้นเรื่องอาหารที่ 1 คือครบ 5 หมู่นะคะ ถึงจะจำกัดเรื่องระยะเวลาในการทาน แต่สิ่งที่เขาจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนแคลอรี่ก็จำกัดเพื่อให้ไม่เกิน และที่สำคัญก็คือการทานอาหารที่เลี่ยงทานอาหารหวาน และการทานอาหารที่มีโปรตีนเพิ่มขึ้น เพื่อให้เรานะคะอดอาหารแล้วก็ไม่หิวไม่โหย และที่สำคัญการทานโปรตีนก็จะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มาเร็ว ซึ่งกล้ามเนื้อก็คือระบบเผาผลาญเนาะ มันก็จะยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ดีขึ้น และทำให้ร่างกายของเรานะคะไปดึงเอาไขมันสะสมมาเผาผลาญได้เยอะขึ้นนั่นเอง ดังนั้นถ้าเรารู้หลักการหรือว่าหัวใจของการทำ IF แล้วก็จะสามารถที่จะใช้ IF และโบต้าพีเนี่ยค่ะเอามาผนวกกันแล้วก็ใช้รวมกันแล้วก็ทำให้เห็นผลในเรื่องของรูปร่างของเราเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับเรื่องวิธีการทานเนี่ยถ้าเราทำ IF อยู่เนี่ยเราควรที่จะทานโบต้าพียังไงนะคะ อย่างที่เราเข้าใจกันแล้วเนาะว่ามันจะมีช่วงอดและช่วงที่ทาน แต่ละคนมีเวลาระยะเวลาในการอดและการทานไม่เหมือนกัน ช่วงที่เขาอดเนี่ยเขาจะไม่ทานอาหารเลยเพื่อเลี่ยงการไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลิน ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าการทานโบต้าพีเนี่ยค่ะ เจ้าตัวโบต้าพีมันคือโปรตีน ถามว่ามันไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินไหม สรุปก็คือมันไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนถูกสร้างจากโปรตีนค่ะทุกคน พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว ในช่วงอดถามว่าทานโบต้าพีได้ไหม มันก็จะไปขัดกับหลักการของการทำ IF ดังนั้นเราจะไม่แนะนำให้ไปทานนะคะ แล้วการทำ IF เนี่ยเราจะทานโบต้าพีได้เวลาไหนเนาะ ก็คือสามารถทานได้ตอนเวลาที่เรารับประทานอาหารได้นั่นเอง สมมุติว่าเราทานอาหารมื้อแรกเนี่ยค่ะ เป็นเวลาตอนเที่ยง เราสามารถที่จะทานโบต้าพีเนี่ยค่ะ ตอนเที่ยงได้เลย ถ้าเป็นมือใหม่ก็ทาน 2 แคปซูลค่ะ ตอนเที่ยงที่เราจะทานข้าวเลย ถามว่าทานก่อนหรือทานหลังอาหารเนี่ยมันต่างกันไหม เรื่องของการช่วยระบบเผาผลาญเนี่ยไม่ต่างกัน แต่แอนพบว่าการที่เราทานก่อนที่จะไปกินข้าวเนี่ยค่ะ มันจะมีผลในเรื่องของการทำให้เราอิ่มได้เร็ว ทำให้เราทานอาหารในมื้อนั้นเนี่ยได้น้อยลงมากกว่าการไปทานโบต้าพีหลังมื้ออาหารค่ะ แอนจะแนะนำให้ทานโบต้าพีนะคะทานก่อนที่จะทานอาหารในมื้อแรกของเรา ทานก่อนกี่นาทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าโบต้าพีทานไปแค่ 5 นาทีมันก็ออกฤทธิ์แล้ว แล้วก็ทานอีกทีนึงก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยออกได้หนัก ออกได้นาน แล้วก็ออกกำลังกายได้สนุกขึ้น เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ของการที่เราทำ IF ให้ success และการทานโบต้าพีให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการได้เร็วขึ้นนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ของแอนเนี่ยค่ะจะเป็นประโยชน์กับคนที่หาคำตอบนี้อยู่ หรือว่าคนที่ทำ IF อยู่แล้วกำลังอยากได้ตัวเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ตัวเองต้องการเนี่ยเร็วขึ้นสำหรับเดือนนี้นะคะมีโปรโมชั่นก็คือปกติโบต้าพีนะคะ ราคา 1,180 บาทนะคะ แต่สำหรับเดือนนี้ที่แอนอัดคลิปอยู่คือเดือนกันยายนเนี่ยโบต้าพี2ซองลดเหลือราคา 1,100 บาทส่งฟรีแบบโอนไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้า หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE หรือว่าเบอร์โทร 0807313949 สะดวกช่องทางไหนเนี่ยสามารถทักมาสอบถามแอนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ